เริ่มเริ่มสิสันพร้อมพระแล้วบัด บักลาไฟมันคืออ่อนเถอะลูก
สุกตัว
สุกจนในปากมันบ่ทัน ตัวใหญ่เฮาไว้กลางไฟไหม สาระเล็กขีบ เล็กขีบเพิ่นก็ไปวางใส่ขี้เถ้า เอาถ่านมาใส่อีกเนี่ยลูกละ
เอ้ยมันสุกเลยยาย
สุกอยู่ของบ่ทันแห้ง
มันเคียง
เออเคลียร์ทานเคลียร์ให้มันกะกะไม่ยังคือบ่กะแท้ มาอยู่ข้าบ่ เออเออเออเอาปาก เอาปากมันใส่บาด
เป็นยัง มันบ่โกโก้ โกโก้โกโก้
เอาบ่ได้กินหมูกินอันนี้เฮาก็กินปลาเฮานี่ล่ะ อยากก็ไปตึกมากินสวรรค์บรรณาสวรรค์บ้านนาแม่สร้างให้ลูก บ่ให้อึดกินอึดอยาก แต่ว่าไปตึกมาให้แม่กินแน่แม่ตึกบ่เป็น อยู่ไสล่ะอ้ายๆน้องๆเอิ้นมาแม่ลูกๆหลานๆไปแม่บักลาเอิ้นน้องมากินข้าว เอิ้นบักบด พากินข้าวกับปลานี่ บักบดบักโดบักเด กุ้งสีพอลุงเอิ้นกุ้งสีมานำนอนเป็นหยังคือนอนบุญ หัวปลาไหนบ่ทัน อันนี้อยู่หำ ขี่ปลานิ่นเอาไปใส่แก้ว ผักคุยห่อปลาแล้วก็คุยแก้วแซ่บแก้วมดแดง เอาเหล่ามาเปก แซ่บเท่านั้นตัว สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน นี่ล่ะเฮ็ดเอา หมดไปนั่งกินรู้อยู่ดีกินจังซี่ก็สุดยอดแล้วล่ะลูกหลา นี่น้ำพริก ใส่มดแดงสุ่มไปรวย ใส่หัวหอมซอยผักตะไคร้ลง เอาผักมาห่อปลาคุยแซ่บกว่าน้ำจิ้มแม่ค้าพุ่น นี่ต้องเปลี่ยนว่าใส่น้ำปลาร้า พุ่นนะแซ่บหลาย ไล่ออกบ่ กาปลาก่อนปลากำลังมัง
บอลบอลเอิ้นซุ่มหยามากินข้าวนำไว้
อยู่ในห้องไอโดบักละ หวยเราก็เคาะเอาเนาะ ปกปกปก
เราก็บ่ต้องกินเนาะ
บดนอนอยู่หันมาครับ
ในห้องเด้อ
เคาะโดดบักละเคาะปอกปอกไปกินข้าวสิกินหรือบ่กินมาเอิ้นสองเทื่อน่ะคันบ่กินก็สิกินเบิดได้สิเอาไว้แต่กลางว่าซั่น สินอนได้นอนดีแท้หายเอา กูเลาะทงเด็กแน่ หดดอกบักละบักละคือหดอย่าพาหดลูก ไอ้ไอ้ เออ
โหดอยู่มันเป็นหยังแต่ก็จะไปโหดก็เป็นหมดอยู่
อันบ่มื้ออื่นมื้ออื่นจังสิอัน จังสิใส่ใส่นานผัก เสีย เสียผักนิบ
งานพักอยู่บ่
อันนี้อยู่ในห่มมันดิ บุกพวกบอกหรือออกที่ละสแลมมึง บ่ดื้อก็บ่เป็นหยัง เป็นห่มก็ดีงามสากหลากสากหลากขึ้น อันวันพุธเขามาขายบ่อันเบี้ยบ่พริกบ่เกลือ
บ่ฮู้
เขามีวันพุธอยู่บ่หนูซุมื้อ <laughs> สิซื้อใส่
เซเว่นก็จะสิปิดแล้วเลยนี่
อิหยังเกาะ
เซเว่นก็จังจะปิดแล้วเลย
เซเว่นปิดบ่ได้ดอกของอาสัว ของอาสัว แต่แต่สนามบิน
ตลาดนัดใหญ่ๆปิดเบิด
คือเรื่องอยู่ที่ไหน
อ้าไปกินนมก่อนเขาแล้วลูก เขาได้
ใส่ละบักหำไปใส่ละบักหำเสียน
บดมันมันมากิน ลูกลุงนอนอยู่ มากินเลย
เออบ่กินก็สร้างมันเอิ้นมันสิว่าบ่เอิ้นเอิ้นมันแล้ว บัดหามันว่าเฮาเฮาก็สิได้มีความตอบ โอ้บักหำไปเอาหมดแดงหลังบาท มันบ่สม
มดแดงอยู่ป่าหนักไร
เนี่ยมันคือเต้นไปพุ่นเถอะ มันบ่เห็นบ่หนูในป่าบักนาว เบิ่งตักน้ำยืนมาให้ย่าเนี่ย อู้ยจะมาแสบนั่งแก่แก้วอยู่ก็ได้สดเอาพร้อม
ยกมาให้มันเอาเล็กหน่อย
เหมือนจงให้แม่มาดอก
ลูกกับมา
หมอนนอนบ่ฮอนเกลือเสือนอนบ่ฮอนกวน
เออเวลามันตื่นจังหน่อย ย่างเลยลายเลยลายมากแม่ มึงมันเห็นแม่เด้อ
มึงสิมาซื้อหยังล่ะมึงมาซื้อที่ละเอียดนั่น หยังเกาะ
เห็นแม่เป็นเจ้าอะ ซื้อหยัง เดี๋ยวมองยิ้มผ่าน
บักโกมิน มึงเห็นบ่เสือทิมสะทิมใจอยู่หั่น
ครับ
เฮ็ดจังไดบัด
เก็บ
กูไปกูย่างไปบ่จักกวดน้ำกวดในว่าจักเสือซายายอยู่เอาไปซัก ยามนุ่งก็นุ่งง่าย เอาละเด้อบ้านได้เวลาสิกินแล้วเด้อบ้านเด้อ โอ้ย จังว่าอัน เท้าเตมีแล้วบ่เว้านำคนแล้วว่า เว้านำผู้ใดก็ผิด ไฟ ฮ้อน เอาซะแท้ๆเราเรียกบ่เว้าบาด เว้านำก็บาป แล้วไฟนรกมันฮ้อนแท้ที่สุด เราเรียกบ่เว้านำคนเท้าเตมีใบ
ตึกไหมบ่
ตึกมาใหม่เนี่ย สาพระองค์ล่ะ ปลาในท้อง ปลาในท้องปลานิ่นท้อง
เอาเหี้ยตัวใดตึก
ตั้งแต่ถามพระอินทร์ที่พระอินทร์ผู้นี้ พระอินทร์ผู้นี้ไปตึกนี่ ผมเป็นบักกู
ตัดเลย บ่มีสร้างตัด
มันมีสร้าง แม่ตัดให้ก็ได้
โอ้
เอาแบบ สาวสกิดแม่ก็ได้จ้ะ
อืม
โอ้ยก็มันเจ็บก็จะเกาเฮ็ดหยัง ขี้บาดนั่นเบิ่งมันเฮ็ดหยังหำเอาน้ำปลาแดกหวดให้มันแน่ลูกละ น้ำปลาแดกนั่นตากหวดขี้บาดให้มันแน่ เกาบ่ได้ก็เจ็บก็ห้องบัดนั้น โอ้ยพระอินทร์ไปใส่นอบัดทาพระอินทร์ในวันปลาสุกละ เนี่ยบักลาไปใส่มา
เนี่ย
เอา เอาจานมาที่ละลูกเอาจานมาใส่ปลา
เอาไปไหนที่
เอาไปไว้ลูกละเอาไปไว้ ซบมือก็มี สุกละสุกละก็มี บ่ทันสุกก็ค้างไว้หั่นตัวมันสุกก็กินไป ตัวตัวใหญ่นั่นสุกแล้วแหละตัวใหญ่กับตัวน้อยนั่น
นี่
เออ ปลานิ่นยังหัวมัน
เป็นไงมันคือสิสุกก่อนหมู่
ไฟแห้งใส่ตัวใหญ่นี่แหละ
เอาขี้ไปใส่หรอบ่
ขี้มันมาทันได้ใส่แล้ว เอากินข้าวก็เด้อลูกหลาบ่สุขุสุคน